สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะ กับเรื่องนี้ต้องเล่าไม่เล่าไม่ได้นะ กับที่นี่ Talk Miss Thailand นะสำหรับวันนี้ Talk Miss Thailand นะ โดยผมเนมินนะ จะพาแฟนๆชาว Talk Miss Thailand ทุกคนนะ ไปส่องโพลต่างชาตินะว่าตอนนี้กระแสน้องแอนตามโพลต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ เรามาดูกันเลยนะ โอ้โห ตอนนี้เรียกได้ว่ากระแสน้องแอนฉ่ำมากเลยนะ ยืนหนึ่งทุกโพลเลยนะ 99.99% ก็คืออยู่ที่อันดับหนึ่งนะ หรือไม่ก็top 5 นะ โอ้เรียกได้ว่าปีนี้นี่กระแสไทยแลนด์ของเรานี่คือปังมากเลยนะ แล้วก็เลิศที่สุดเลยนะ เรียกง่ายๆว่าตอนนี้สายสะพายไทยแลนด์ของเรา come back on the game นะ มงสามเนี่ยไม่ไกลเกินฝันจริงๆเลยนะ ปีนี้มีลุ้นที่สุดตั้งแต่ที่เราส่งมาเลยนะ เพราะว่าอะไรน้องแอนโทเนียของเราเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์นะ เป็นหญิงสาวที่มาพร้อมกับมงกุฎเลยนะ ไม่ว่าประกวดเวทีไหนนี่ก็คือต้องมงเลยนะ เออเลิศไหมล่ะ เรามาดูเลยนะเนี่ยแต่ละโพลก็คือน้องแอนโทเนียอยู่ที่อันดับหนึ่งทั้งนั้นเลยนะฮะ แล้วที่เราลืมไม่ได้เลยก็คือ IG น้องแอนโทเนียนะเรามาดูเลย โอ้โห ตอนนี้ 967,000 968,000 แล้วนะ ใกล้จะถึง 1 ล้านแล้ว แฟนๆ Talk Miss Thailand คนไหนยังไม่กด Follow นะ ไปเลยรีบไปกดติดตามเลยนะ เราจะต้องมาสร้างกระแสไทยแลนด์ให้กระหึ่มกันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเอเชียละตินยุโรป โอ้โห เราต้องปังนะฮะ เพราะว่าปีนี้เราส่งนางงามที่ดีที่สุดไปให้จักรวาลนะฮะ เรามาดูกันเลยนะ โอ้โห นี่โพ IG น้องแอนนี่อีกนิดเดียวเนาะ ใกล้จะถึง 1 ล้านแล้ว แต่คิดว่าแม่แม่ Talk Miss Thailand แฟนๆ Talk Miss Thailand ไม่มีหรอกที่ยังไม่ได้กด Follow เพราะว่าทุกคนที่นี่ก็คือรักน้องแอนโทเนียนะ แล้วที่สำคัญตอนนี้ก็คือเหมือนชาวละตินเนี่ยกำลังพูดว่าตอนนี้ก็คือละตินทั้งทวีปเนี่ยแข่งกับน้องแอนโทเนียแค่คนเดียวเลยนะ แล้วตอนนี้คู่แข่งละตินที่สำคัญแล้วก็โดดเด่นก็คือเม็กซิโกนะ โอ้โห นี่รู้สึกจะเป็นเพจ Star Factor นะ ก็คือเอารูปเม็กซิโกมาเทียบกับน้องแอนโทเนียเลย เรียกได้ว่าปีเขาจะบอกว่าปีนี้ก็คือเม็กซิโกเป็นเต็งหนึ่งละติน น้องแอนโทเนียเป็นเต็งหนึ่งเอเชียนะ แล้วก็ลาตินจำนวนมากเลยก็บอกว่าตอนนี้ก็คือลาตินเนี่ยรวมตัวกันเพื่อแข่งกับน้องแอนโทเนียคนเดียวนะ เอาจริงๆ ตอนนี้ทวีปเอเชียก็คือไม่มีใครต้านน้องแอนได้สักคนเลย ก็คือปีนี้เรียกว่าไทยแลนด์เป็นอันดับหนึ่งของเอเชียนะ น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าภาคภูมิใจจริงๆ เราต้องมาร่วมกันให้กำลังใจแล้วก็support สายสะพายไทยแลนด์ของเรากันเยอะๆเลยนะสำหรับวันนี้กระผมเนมินและ Talk Miss Thailand ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะ